สวัสดีครับทุกท่านผม ROMAN LCDTVTHAILAND ครับวันนี้ผมเปิดวาร์ปตัวเองมาที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนมาที่บูธ LG นะครับเพื่อพาทุกท่านมาชมทีวี 3 นวัตกรรมของ LG ประจำปี 2020 นี้ครับ ตัวแรกเลยเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนี่คือ OLED TV นะฮะความละเอียดแบบ 8K แท้ๆจอใหญ่ถึง 88 นิ้ว ชื่อรุ่นของมันก็คือ 88 Z10 นะครับและด้วยความที่มันเป็น OLED นะครับคือเม็ดพิกเซลทั้ง 33 ล้านเม็ดพิกเซลเนี่ยมันสามารถเปล่งแสงสีได้ด้วยตัวเองนะครับหรือที่ LG เขาเรียกว่า Self Lit Pixel นั่นเองนะก็ถือว่าให้ภาพที่ดีที่สุดณปัจจุบันแล้วแหละนะครับทั้งระดับความดำที่ดำสนิทนะครับสีสันเอิบอิ่มเจิดจรัสแล้วก็ลูกเล่นภายในของมันเนี่ยก็มีเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นระบบ ThinQ AI นะครับที่รองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงนะมีแอปพลิเคชันต่างๆทั้งไทยและเทศนะครับและหน้านี้ครับเรียกว่า Home Dashboard เป็นหน้าศูนย์กลางนะครับที่เราสามารถใช้ตัวทีวีเนี่ยควบคุมนะสั่งงานเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆภายในบ้านได้ครับ สนนราคาขายเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 2,299,990 บาทโอ้โหถือว่าเป็นค่านวัตกรรมนะครับราคาเนี่ยถือว่าสูงมากเลยก็ตามเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมของเขามาดูตัวที่ 2 กันบ้างครับ ถัดมานะครับอันนี้คือ OLED TV รุ่น C10 นะครับเป็นไซส์ใหม่เลยคือ 48 นิ้วโอ้ย้ำอีกที 48 นิ้วนะครับเพราะปกติเนี่ยเราจะเห็น OLED เพียงแค่ไซส์ 55 นิ้ว แล้วก็ 65 นิ้ว อย่างใหญ่สุดเนี่ยก็สัก 77 นิ้วหรือ 88 นิ้วที่เราเห็นมาเมื่อตะกี้นี้นะฮะ 48 นิ้วมันดีอย่างไรนะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะนี่ตามสโลแกนของเขาเลยนะ Best TV for Gamer นะครับเหมาะสมกับการเล่นเกมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นขนาดนะครับที่ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีเนี่ยเราสามารถใช้สายตาของเราเนี่ยกวาดไปได้อย่างทั่วถึงนะครับไม่ได้ล้นจอแล้วก็รวมถึงมันมีช่องต่อ HDMI เวอร์ชัน 2.1 เนี่ยให้ถึง 4 ช่องด้วยกันนะครับถือว่าใจป้ำมากๆนะฮะรองรับนะฮะ maximum resolution นะฮะแล้วก็ refresh rate สูงถึง 4K 120Hz ฉะนั้นก็จะเหมาะกับนะฮะเครื่องเล่นเกมคอนโซลแห่งอนาคตที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยครับและสุดท้ายนะครับบางท่านนี่บอกเฮ้ย จอเนี่ยมันถือว่าขนาดกำลังดีนะอยากจะใช้ไปเป็น gaming monitor นะก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันรองรับ NVIDIA G-Sync นะครับโอ้ท่านไหนมีการ์ดจอนะครับที่ว่าปั่นเฟรมภาพได้แรงๆเนี่ยก็สามารถเอามาเชื่อมต่อได้เลยสำหรับราคาขายเนี่ยเขาตั้งไว้ที่ 49,990 บาทนะครับแล้วเขามีโปรโมชั่น pre-order นะสั่งจองล่วงหน้าได้นี่ครับผมเขาก็จะแถมหูฟังนะฮะ LG Tone Free มูลค่า 6,990 บาทให้ฟรีๆเลย 1 เซต และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ LG OLED TV G10 Series ตัวนี้นะครับโดยตัว G เนี่ยมันย่อมาจาก Gallery Design นะครับเพราะว่าตัวทีวีเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อแขวนผนังโดยเฉพาะนะครับให้เหมือนกรอบรูปนะครับแขวนอยู่บนผนังนะฮะตามพวกพิพิธภัณฑ์หรือว่าแกลเลอรี่นั่นเองจะสังเกตได้นะครับว่าด้านข้างเนี่ยมันมีความ slim บางเฉียบมากๆเลยแทบไม่มี gap หรือช่องว่างนะฮะระหว่างตัวทีวีกับผนังเลยในกรณีถ้าเราต้องการเสียบสายสัญญาณครับเราสามารถดึงตัวทีวีนะฮะออกมาแบบนี้ได้นี่จับบนจับล่างดึงออกมานะครับแล้วก็อ้อมไปเสียบสายสัญญาณได้แล้วก็ดันมันกลับเข้าไปนะครับก็ถือว่าสวยงามอยู่ ฉะนั้นท่านไหนต้องการทีวีที่มีความสวยงามที่สุดนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่ถือว่าหรูหรานะครับ เปรียบเสมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหรูประดับบ้านเนี่ย จะต้องเป็น Gallery Design G10 Series ตัวนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือ 3 นวัตกรรมทีวีจาก LG ประจำปีนี้ครับ ถ้าท่านไหนสนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอเชิญที่ lg.com/th ได้เลยครับ